ครับ
ชาวราศีมีน โชคลาภเนี่ยจะมาแบบเน้นๆ ชัดเจน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์นะคะ อาจารย์แอนค่ะ
อาจารย์จมื่นครับผม
สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์เดินหน้าส่งผลต่อดวงชะตาทั้ง 12 ราศีอย่างไรค่ะ ดาวเสาร์เนี่ยพักองศามาตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายนแล้วนะคะ และณตอนนี้เองค่ะ ดาวเสาร์เดินหน้าในวันที่ 10 ตุลาคม
ครับ
2565 นี้
ครับ
แล้วเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะก่อนจะย้ายราศีเข้าสู่ราศีกุมในวันที่
อืม
1 มีนาคม 66 ปีหน้าค่ะ
ครับ ปรัชญาทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวเสาร์ก็จะบอกว่าโทษทุกข์ให้ทายเสา
อืม
นะครับคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าดาวเสาร์นี่คือดาวแห่งความทุกข์ความทรมานความอดทนแต่ในมุมที่ดีนะครับดาวเสาร์เป็นตัวแทนของ
อืม
ความอดทนอดกลั้น
ใช
นะครับ
่
ท่านที่มีดาวเสาร์ที่เด่นๆในพื้นดวงเนี่ยจะมีความอดทนอดกลั้นสูงมีความมุมานะสูง นะครับท่านที่มีดาวเสาร์ที่อ่อนกำลังหน่อยในพื้นดวงความอดทนอดกลั้นก็จะน้อย
อืม อืม
นะฮะดาวเสาร์แลดูน่ากลัวก็จริง แต่ คุณของดาวเสาร์ก็มีมหันต์เหมือนกัน
อืม
นะครับ
ก่อนรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ราศีมีน ดาวเสาร์เดินหน้าส่งผลอย่างไรกับดวงชะตา มาดูกันก่อนค่ะว่าตอนดาวเสาร์พักองศาราศีมีนเป็นอย่างไรบ้าง
ตอนที่ดาวเสาร์พักองศานะครับสิ่งที่ชาวราศีมีนเจอคือ มันไม่ได้เสียซะทีเดียว
อืม
มีโชคมีลาภมีไหมมีแต่มันก็มีแบบกระท่อนกระแท่น
อืม
ซื้อหวย
โอ้โห
ถูกหวยแต่ กำไรไหมไม่กำไรอาจจะเสมอตัวหรือขาดทุนนิดหน่อยอะไรแบบนี้ความหมายมันก็จะประมาณแบบนั้น
อืม มียกตัวอย่างให้ค่ะ
อือฮึ
ชาวราศีมีนท่านหนึ่งมีเงินอยู่300บาท
ครับ
มีเงินอยู่300บาทแทงหวยไปทั้งหมด295บาท
อืม
อีก5บาทเนี่ยหยอดไว้ขำๆผลปรากฏถูกไอตัว5บาทค่ะคุณ
อืม นะฮะ
ถูกตัว5บาทได้เงิน280แต่แทง300เนี่ยเกิดมาแล้วเกิดมากับน้องคุณพี่
อุ้ย กำไรตั้ง15 บาท กำไรเขา
<laughs> แทง แทงไป300แล้วก็หยอดไว้ 5บาทในตัวขำๆ
<laughs> นี่ เราถือว่า คิดในมุมดีนะ
อืม
เงินที่ออกไปจากกระเป๋าเราแล้วเนี่ยเราถือว่าเป็นการทำบุญ เราให้ทานไปแล้ว300
อืม อืม
ได้กลับมา285มันคือกำไร
ใช่
อ่า
285ใช่ไหมคะ285เอาออกมา45บาทเดินไปซื้อเคฟเงินหายค่ะคุณพี่
<laughs> มันจะเป็นอารมณ์อย่างนั้นจริงๆนะ เวลามีโชคมีลาภมันก็มีเกณฑ์ในเรื่องของทุกขลาภบ้างไม่มากก็น้อย
อ้าวแต่ผู้ใหญ่สงสารละผู้ใหญ่พาไปเลี้ยงข้าวโรงแรมเด้อ
นะครับ นะ ประมาณอย่างนั้น
อืม
มันก็จะต่อมาจากลาภก็คือโอกาส
ใช่
เข้ามาเยอะมาก แต่มันเป็นโอกาสที่ หนึ่งไม่ได้ใหญ่มากส่วนมากจะเป็นโอกาสแบบให้พิสูจน์ตัวเองซะมากกว่า
อืม อืม
นะลักษณะโอกาสที่เข้ามาหรือเป็นโอกาสที่ตกทอดจากคนอื่นรับช่วงจากคนอื่นหรือคนอื่นทำไม่ได้หรือมันจำเป็นต้องเฉพาะเจาะจงที่ตัวบุคคลของชาวราศีมีนนั้นจริงๆ
อืม อืม
โอกาสประเภทนั้น จะเข้ามาเยอะมากในช่วงนั้น
อืม
แล้วที่สำคัญโอกาสนั้นยังอยู่หรือว่ากำลังทำอยู่มันจะส่งผลดีมากในภายภาคหน้าเมื่อดาวเสาร์เดินนะครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เข้ามาก็คือผู้ใหญ่
ค่ะ
ที่เข้ามาในช่วงที่ดาวเสาร์พักองศาเนี่ยมักจะเป็นผู้ใหญ่ที่หนึ่งอาจจะไม่ค่อยกินเส้นกันเท่าไหร่ หรือสองผู้ใหญ่ที่เราไม่คิดว่าเขาจะมาเกี่ยวข้องกับสายงานเราได้
อืมอืม
เฮ้ย คนนี้จะให้คนนี้มาช่วยเหรอ เราไม่เคยรู้เลยว่าเขามีความรู้เรื่องนี้ด้วย
อืม
ผู้ใหญ่ประเภทนั้นจะเข้ามา
อืม
แต่ว่าก็เข้ามาแบบ เข้ามาชั่วครู่ชั่วคราวประเดี๋ยวประดาวมาช่วยเสร็จปุ๊บ อาจจะมีเหตุมีเรื่องมีราวให้เขาจะต้องถอยกลับ
อืม
มาช่วยปั๊บปั๊บแป๊บแป๊บแล้วก็ต้องถอยกลับเมื่อจะเจอภาวะผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นแบบนั้น
อืม
นะครับส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือทรัพย์สิน
ค่ะ
ชาวราศีมีน ที่มีเรื่องมีราวหรือปัญหาที่เกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับในช่วงที่ดาวเสาร์พักองศาวุ่นวายมาก วุ่นวายมากซึ่งทรัพย์สินในที่นี้มันอาจจะรวมหมายถึงญาติพี่น้องด้วย
อืม
วุ่นวาย คนแก่ไม่ได้ว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะ บางที่ก็อาจจะไม่เกิดแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งไม่เรื่องทรัพย์สินก็เรื่องของญาติพี่น้อง คนแก่มีปัญหา มีเรื่องมีราวเน้นที่คนมีอายุ
อืมอืม
นะครับมีเรื่องมีราวมีปัญหาให้วุ่นวายญาติพี่น้องทะเลาะเบาะแว้งกัน มีปัญหากัน แล้วตัวชาวราศีมีนเองก็มักจะไปอยู่ในท่ามกลางวงปัญหานั้นอยู่เรื่อยๆ
อืม
ปัญหาจริงๆเกี่ยวกับเราไหมบางทีก็สมมุติที่ครอบครัวเรา นี่ก็ลูกพี่ลูกน้องกันอีกครอบครัวนึงเฮ้ยไอ้บ้านนี้ทะเลาะกัน
อืมอืม อืม
ตัดสินกันเองไม่ได้ มีนเธอมาช่วยดูให้หน่อยสิมาช่วยตัดสินให้หน่อยสิอะไรแบบเนี้ยจะเจอภาวะแบบนี้แต่พอเขาลงตัวเสร็จปุ๊บก็ไอ้มีนนะสิ
อืม
เนี่ยเจออย่างเงี้ย
นี่จังหวะนี้อาหารหมาต้องเข้าแล้วนะคะ <laughs> ต้องเข้าราศีมีนแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะราศีมีนนี่ราศีที่ปรึกษานะคนนั้นคนนี้ก็มาปรึกษา
อ๋อ อารมณ์เนี่ยช่วงที่ผ่านมาจะเจอแบบนั้นแต่เพียงแต่ว่าต้องคือเข้าใจว่าธรรมชาติของชาวราศีมีนเนี่ยเป็นราศีของคนที่อยู่เบื้องหลังราศีของที่ปรึกษาแต่พอ่ดาวเสาร์มันอยู่ในตำแหน่งอย่างนั้นน่ะ
อืม ใช
พูดตรงๆนะ ปรึกษาให้ใครก็หมาหมดอะ
อ่าใช่
สมมติว่าผัวเมียตีกันไปให้เขาพูดให้เขาดีกันเสร็จปุ๊บ
อืม
เฮ้ยเมื่อก่อนนี่ขอบคุณมากเลยถ้าไม่ได้มาช่วยมาพูดให้นะ
อืม
เราก็คงเข้าใจผิดกันอีกนาน
อืม
ไม่แต่ที่ผ่านมาไม่ใช่ เรื่องของกูอ่ะมายุ่งทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ้าวแล้วตอนมาอ้อนวอนให้กูไปช่วยล่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะเจอสภาวะแบบนั้น ไปอยู่ท่ามกลางปัญหาคนอื่นแล้วสุดท้ายตัวเองก็ เสียเครดิตเสียชื่อ
เออ เสียซะเอง
นะ ครับจะเป็นอย่างนั้น
และในจังหวะที่ดาวเสาร์เดินหน้านะคะ
ครับ
วันที่ 10 ตุลาคม 65 จนถึง 1 มีนาคม 66 นี้ค่ะ
ครับ
ชาวราศีมีน โชคลาภเนี่ยจะมาแบบเน้นๆ ชัดเจนแต่ก็ยังเป็นจังหวะที่โชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะพี่หมื่นเนาะ
ชัดเจน
ถ้าในมุมของโชคลาภนะ โชคลาภเข้ามาต่อเนื่องชัดเจน โชคลาภมาคุ้มทุนหน่อยละกัน
ถ้าคนที่มีโชคลาภอยู่ในพื้นดวงเดิมอยู่แล้ว
ใช่
จังหวะดาวเสาร์เดินหน้าแบบเนี้ย โชคยิ่งถี่ขึ้นยิ่งมากขึ้นยิ่งก้อนใหญ่ขึ้น
อืม
แต่ถ้าคนไม่มีโชคในพื้นเดิมเลย ก็จะมีมาต้องใช้คำว่ามีมาบ้าง
อืม ใช่
ซึ่งโชคลาภในที่นี้มันอาจจะไม่ได้เป็นโชคลาภจากการซื้อการเสี่ยงการลงทุนอย่างเดียวทรัพย์สิน
ใช่ค่ะ อืม
มรดกเนี่ยมีเกณฑ์หมดเลย
อืม
ครับ
หรือโชคลาภในมุมของโอกาสค่ะบางคนทำมาหากินค้าขายแบบนี้โอกาสไม่เข้ามาสักทีอยากจะไปหารายได้นะทำเลเนี้ยเหลือเกิน
อืม อืม
แต่มันไม่ได้สักที จังหวะนี้แหละตุลาจนถึงมีนาคม 66 คุณจะได้ทำเลที่ดี ได้ตำแหน่งที่คุณแบบไปอยู่ตรงนี้แล้วทำมาหากินได้
อืม
โดยการชักนำนำพาคนให้โอกาสคุณคนชักนำนำพาไปนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานประจำค่ะ ในมุมที่คุณได้โอกาสเนี่ย ก็อย่างที่พี่หมื่นได้บอกตอนต้นนะคะ ว่าโอกาสจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่โอกาสนั้นน่ะมันมาพร้อมกับความสามารถ เป็นเพราะคุณมีความสามารถ เป็นเพราะคุณเนี่ยได้คลุกคลีอยู่ในวงการนี้ แล้วผู้ใหญ่อะที่ต้องการเนี่ยเขาไม่รู้หรอก
อืม
แต่ว่า มีผู้ใหญ่คนนึงแนะนำแล้วพอได้มาเจอกันทำให้ได้เกื้อกูลกัน คุณก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆในการทำงาน แล้วก็ได้ผู้ใหญ่อีกหนึ่งคนที่เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาให้คำแนะนำแล้วก็สนับสนุนนะคะ
เรื่องของโอกาสจะมาในสองรูปแบบ
ค่ะ
ถ้าโอกาสที่มาในรูปแบบของผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
อันนี้ลุยได้เลยเต็มที่ชาวราศีมีนประสบความสำเร็จแน่นอนแต่ถ้าโอกาสมาจากคนที่อยู่ในเวเดียวกัน
อืม ค่ะ อืม
สมมุติว่า เพื่อนพี่เป็นเพื่อนน้องแอนน้องแอนราศีมีนพี่เป็นเพื่อนพี่รับโปรเจกต์นี้มา
อืม
ข้อแรกเลยหนึ่งพี่อาจจะงานยุ่งหรือติดขัดสองพี่อาจจะไม่ได้มีความชำนาญกับโปรเจกต์นี้งานนี้เลยแต่แอนชำนาญไง
อืม อืม
แอน รับโปรเจกต์นี้ได้ไหม
อืม
เดี๋ยวเราช่วย เราจะเป็นแขนเป็นขาให้เราจะเป็นฝ่าย
อืม
support ให้แอนต้องการอะไรแอนทำให้หน่อยอะไรเงี้ย
เรา อืม เราเป็นคนประสานงานให้ แต่หลักๆในเรื่องของการจัดการงานน่ะช่วยดูแลหน่อยได้ไหมอืม
ใช่ อืม ใช่อันเนี้ย มันจะมาสองรูปแบบนี้
อืม
รูปแบบหลังเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องศึกษาเพื่อนคนนี้ให้ดี
อืม
ว่าการที่เขาให้เราช่วยเนี่ยช่วยในรูปแบบไหน
อืม
ช่วยแบบยกผลงานหรือช่วยให้เราแค่แบบว่า หลอกใช้อ่ะ
อ่า
เราต้องดูเรื่องพวกนี้ให้ดีเพราะเรื่องพวกนี้อันตรายมากเพราะท้ายที่สุดทำไมรู้ไหมครับ สิ่งที่เพื่อนคนนี้ทำผู้ใหญ่เห็น
อืม
ผู้ใหญ่รู้ว่าจริงๆแล้วเนื้อในของงานนั้นน่ะคืองานของแอน
อืม
เพราะฉะนั้นการวางตัวของเรา ต้องชัดเจนมากใช่ครับ
ชัดเจนใช่ต้องชัดเจนนะคะส่วนในเรื่องของทรัพย์สินค่ะของชาวราศีมีนคุณเคย
ครับ ครับ
plan เอาไว้แล้วไม่ได้สักทีไม่ลงตัวสักทีช่วงเนี้ยเป็นจังหวะที่ดีที่จะได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่เคย plan ไว้แต่ว่าในอนาคตเนี่ยยังไงก็ต้องมีทรัพย์สินแนะนำว่าให้ติดต่อให้เจรจาให้หาในช่วงนี้นะคะ1คุณจะได้รายละเอียด detail ได้รายละเอียดครบเลยว่าโอเคการจะติดต่อเรื่องทรัพย์สินต้องมีอะไรบ้างองค์ประกอบอะไรเกี่ยวข้องบ้างแล้วคุณก็จะได้รับโอกาสได้รับคนสนับสนุนนะคะคือมีคนสนับสนุนมีคนให้ข้อมูลมีคนแนะนำค่ะ
อืม อืม น้องแอนเป็นคนราศีมีนใช่ไหม
ครับ
ถ้าน้องแอน plan ที่จะซื้อรถไว้ก่อนหน้านี้รถโตโยต้าสักคันหนึ่งพอผู้ใหญ่มาโอกาสมา
ค่ะ
หลัง10ตุลาน้องแอนอาจจะต้องเบนเข็มใหม่จากโตโยต้าอาจจะเป็นเบนซ์ก็ได้
เฮ้ย
อย่างน้องแอนอาจจะเล็งคอนโดไว้พอหลัง10ตุลาโอกาสมาผู้ใหญ่มาน้องแอนอาจจะต้องเปลี่ยนจากคอนโดเป็นบ้านเดี่ยวก็ได้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
เป็นบ้านเดี่ยวพร้อมผู้ใหญ่หนึ่งคนในบ้านแล้วเราก็ถือกระเป๋าลากเข้าไปเป็นพจมาน
ก็จะดีนะ
แต่ไปเป็นคนใช้
<laughs> ขอ <laughs> เพราะว่างั้นก็อย่างที่น้องแอนบอกครับถ้ายังไม่มี plan ควรจะ วางแผนในช่วงนี้จังหวะที่ดาวเราเดินดีๆอะไรที่คิดได้ควรลงมือทำทันที
สิ่งที่เราจะบอกอะคือคุณ plan อะไรไว้อยู่แล้วอะค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ดีกว่าได้มากกว่านะคะก็ขอให้ชาวราศีมีนค่ะมีโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างที่เราได้บอกไปนะคะขอให้ชาวราศีมีนได้รับโอกาสและเป็นโอกาสที่เหมาะสมมาถูกที่ถูกเวลาให้ชาวราศีมีนได้ผู้ใหญ่ที่เกื้อกูลให้ชาวราศีมีนที่จะได้คอนโดนะคะถ้าเขาไม่ลดราคาก็ขอให้ได้คอนโดที่ดีกว่าเหมาะสมกว่าไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินในมุมใดก็ตามให้ได้รับสิ่งดีๆไปทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตานะครับแบบเจาะลึกส่วนตัวกับทีมงานโหราวิวัฒน์เรานะครับท่านสามารถติดต่อได้ตามลิงก์ที่เราจะขึ้นให้ด้านล่างนะครับโดยเฉพาะ LINE แอดนะครับ
ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานโหราวิวัฒน์นะคะในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ